ช่วง ถามมาตอบไป โดยสำนักงานเลขานุการกรม
สำหรับ EP นี้กลุ่มงานอำนวยการและประชาสัมพันธ์ หรือกป.จะพาไปทำความเข้าใจกับแผนกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ และขั้นตอนการขอความอนุเคราะห์ถ่ายภาพทำข่าวและประชาสัมพันธ์ ผ่านระบบ e-form กันค่ะ กป.มีภารกิจอยู่ 2 ประเภทด้วยกันคือ 1. งานประสานตรวจสอบ และวิเคราะห์กลั่นกรองเรื่องเสนอผู้บริหาร และ 2. งานประชาสัมพันธ์ภารกิจผู้บริหาร และสำนักงาน การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ รวมถึงการให้บริการห้องสมุด ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร และศูนย์ราชการสะดวก ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 กป.ได้จัดทำแผนกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ สผ.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ขององค์กร เพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยได้กำหนด 4 กลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ของสผ.ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การสร้างการรับรู้ต่อภาพลักษณ์ขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ มีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ถึงภารกิจและการดำเนินงานขององค์กรในภาพรวมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อภาพลักษณ์ รวมถึงการเผยแพร่องค์ความรู้ขององค์กร กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการประชาสัมพันธ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการประชาสัมพันธ์ ทั้งด้านการพัฒนาทักษะบุคลากร พัฒนาช่องทางการสื่อสาร และวัสดุอุปกรณ์การประชาสัมพันธ์ของสผ.รวมทั้งพัฒนากระบวนการและระบบการทำงาน กลยุทธ์ที่ 3 การสร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อเป็นช่องทางในการกระจายข้อมูลข่าวสาร สื่อสารสร้างความเข้าใจต่อภารกิจและภาพลักษณ์ขององค์กร กลยุทธ์ที่ 4 การติดตามประเมินผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาการประชาสัมพันธ์ จากกลยุทธ์ทั้ง 4 กป.ได้มีการดำเนินการตามแผนงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน เผยแพร่ความรู้ รวมถึงการจัดอบรมเพื่อพัฒนาทักษะบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ ในการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ และการพัฒนาช่องทางการให้บริการร่วมกับกตป.ผ่านระบบ e-form เพื่อให้การประสานงานสะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กองและกลุ่มอิสระสามารถใช้บริการงานประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายภาพทำข่าว ถ่ายวิดีโอ ส่งข่าวให้เผยแพร่ ผ่านระบบ e-form ได้แล้วเพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. เข้าใช้งาน e-form กดเลือกเมนู ขอความอนุเคราะห์ถ่ายภาพและประชาสัมพันธ์ 2. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และ 3. ตรวจสอบความถูกต้องที่เมนูระบบงาน เลือกตรงงานทำข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ภาพลักษณ์ขององค์กรจะเป็นอย่างไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่งเท่านั้น บุคลากรทุกคนในสผ.ล้วนมีส่วนที่จะเป็นผู้ผลักดันให้สผ.เป็นที่รู้จัก ในฐานะหน่วยงานด้านการวางแผน และขับเคลื่อนบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและยึดประโยชน์ของประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ
คอยติดตามสาระความรู้จากสำนักงานเลขานุการกรมใน EP ต่อๆไปกันด้วยนะคะ